นมัสการหลวงพ่อครับ
อ่าเจริญธรรม
ในวาระที่ขึ้นปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ อยากให้หลวงพ่อ อ่า เขาเรียกว่าให้พร
คำพรแปลว่าความประเสริฐ แต่พรนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต้อง ต้องลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่อยากจะได้อะไรก็จะขอ แต่เพื่อแต่เพื่อมันไม่ได้ อยากเอาอยากมีอายุยืนก็หมายว่าต้อง เจริญอิทธิบาท เจริญอิทธิบาทก็มีฉันทะ มีวิริยะจิตตวิมังสา มันเป็นธรรมะที่พ่อพ่อครัว เอามาต่ออายุในช่วงท่านขยายอายุเนี่ย
ครับ
หมายถึง พ่อครูอายุ พ่อครูเจ็ดสิบสองใช่ไหมอายุไข แต่พ่อครูเอาอิทธิบาทมาใช้ กับชีวิต เพื่อขยายอายุ นี่ก็ท่านใช้อิทธิบาทสูงเหมือนกันก็จะ มาจบชีวิต เอา แปดสิบเก้า ไปจากโลกนี้นะ ก็ได้เห็นว่า เอออิทธิบาทก็เป็นการเจริญอายุให้กับมนุษย์ได้ ถ้าคนปฏิบัติธรรม เอาไปใช้ แล้วก็ เพื่อสร้างกุศล ให้กับตัวเอง หมายถึงถ้าคน ต่ออายุไปไปทำบาปเพิ่มก็ไม่น่าต่ออายุหรอก เพราะว่ายิ่งอายุมากก็ยิ่งบาปมาก
อืม จริงครับ
แต่ถ้าเราเอา อิทธิบาทไปขยายอายุก็เป็นเรื่องของการสร้างบารมี
ครับ
ให้กับชีวิต พุทธเจ้าจึงว่าผู้มีอายุยืนผู้มีอายุ คือเจริญอิทธิบาท ผู้มีวรรณะ เป็นผู้มีศีล ผู้เจริญในศีลอธิ ศีลอธิกิจอธิปัญญา ผู้มี โภคะ ก็เป็นพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ผู้มีสุขคือผู้มีฌาน สุขจากการที่ได้ เผากิเลส ให้มอดไหม้ไปจาก จิตตสันดานก็มาถึง ล้างชำระกิเลส เผากิเลสออกไปจาก จิต ให้มันวอดวายหมดถึงว่า จิตก็สงบสุข
ครับ
เพราะว่า ถ้ากิเลสยังมีอยู่มันก็จะมาต่อสู้มาเกิดสงคราม
ก็จะยังไม่สุขใช่ไหมครับ
มาชักกระเยาะมันก็ไม่สุขเพราะมันไม่สงบ เมื่อกิเลสตายแล้วมันก็สงบ ยกตัวอย่างเหมือนชายแดนเท่านี้มันก็เหมือนกับสงบนะ จะสงบชั่วคราวนะ ดีไม่ดีจะมีรอบสามหรือเปล่าเนี่ย กำลังขนอาวุธมาประชิดชายแดน ก็เท่ากับ ถ้าเราไม่ฆ่ากิเลส มันก็จะ หาเหลี่ยมหามุมหาเอา เอาเอาชนะ ตัวเราแน่ๆเพราะว่าถ้าเราอนุโลม หรือเผลอ หรือให้ อาหารกิเลสกิเลสแน่นอนมันก็ต้องมา ชักกระเยาะเราอีก ทำสงครามเราอีก เพราะฉะนั้นต้องเผาให้ถูก ตัวกิเลสจริงๆให้มันตายสนิท แล้วจะได้ สุขในฌาน ได้โดยไม่ยากไม่ลำบากในฌานทั้งสี่ อันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ พละกำลัง พละกำลังเราจะได้จาก วิมุตติ ก็ถือว่าเป็นแก่นชีวิตนะถ้าเรา ทำชีวิตของเราให้มีแก่นมีแก่นสารสาระมันก็จะ วิมุตติก็ถือว่าวิมุตติจากกิเลส หลุดพ้นจากกิเลส แล้วก็สั่งสมวิมุตติ หลงพ้นความหลุดพ้น มันก็จะได้ พร อันประเสริฐจริงๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดปีและตลอดไป เอวัง
สาธุ ครับ ขอบพระคุณหลวงพ่อครับ